คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรง กับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการทอล์คกันซันเดย์ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม สวท FM 105 MHz
สวัสดีครับผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับขอต้อนรับมายังรายการทอล์คกัน ซันเดย์ วรรณชัย ชิตวงศ์รายงานตัว พร้อมกับพี่สุดวาทินีห้วยแสนครับกับนานาสารพันเรื่องราวของสังคมโลกเศรษฐกิจกระแสที่เป็นไปใน วิถีชีวิตนะครับวัฒนธรรมและก็อีกหลากหลายเรื่องราวที่จะเชิญผู้ที่เข้ามาร่วมรายการในฐานะแขกรับเชิญครับมาคุยกันนะครับวันนี้ยังอยู่ที่เรื่องของแวดวงการท่องเที่ยวและการบริหารนโยบายและมาตรการของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่จะฟื้นฟู ให้การท่องเที่ยวที่เรารับเอานักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา เนี่ยนะครับได้ กลับเข้ามายืนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งในฐานะเป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยที่สำคัญในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่ปีที่แล้วเผชิญความท้าทายหลายประการจริงๆทำให้ความเชื่อมั่น ความน่าดึงดูดของไทยอาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้างแต่ปีนี้ครับปี 2569 นั้นว่ากันว่าทางททท.เอาจริงเอาจัง แล้วมั่นใจว่าตัวเลขจะกลับมาดีรวมถึงคุณภาพของการท่องเที่ยว กลุ่มนักท่องเที่ยวก็จะมี ภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงออกไปรูปโฉมการท่องเที่ยวใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกใต้ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากไทยเนี่ยประเทศที่กำลังมาแรงอย่างอินเดียครับแล้วก็อีก หลายๆประเทศที่กำลังเข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหลัก กำลังจะเข้ามามีส่วนสำคัญในการ สร้างเสริมให้การท่องเที่ยวของไทยนะครับได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแน่นอน วันนี้คุยกันกับท่านรองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภัทรอนงค์ ณ เชียงใหม่ยังอยู่กับเราในอีก1 edition นะครับวันนี้ครับนี่ขอต้อนรับท่านรองอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยกันสนุกจริงนะครับท่านรองสัปดาห์ที่แล้วนี่ได้ฟังถึงความท้าทายปัญหาหนักหน่วงจริงๆปีนี้เราเจอมาเยอะนะครับความเชื่อมั่นความปลอดภัยต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงสภาพเศรษฐกิจคู่แข่งก็มากขึ้นด้วยนะครับแต่ขณะเดียวกันททท.ก็ไม่นิ่งดูดายรวมถึงผู้ประกอบการไทยก็พยายามอย่างยิ่งในการจะปรับตัวแล้วก็ทำได้ดีด้วยดูเหมือนว่าปลายปีจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นไหมไม่แน่ใจเพราะผมเองเดินชอบไปเดินมาในบริเวณซอยรางน้ำครับท่านรองแล้วสังเกตว่าช่วงที่ผ่านมารางน้ำจะเงียบจะไม่มีนักท่องเที่ยวจีนในช่วงหลังเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวมากขึ้นแล้วก็ความหลากหลายของนักท่องเที่ยวเนี่ยจะไม่ใช่แค่คนจีนจะเหมือนจะมีเกาหลีเหมือนจะมีอินเดียมีอะไรทำนองนี้มันสะท้อนภาพรวมได้ไหมแล้วท่านรองมองว่า
อืม
รางน้ำจะคึกคักขึ้นไหมแล้วก็รวมถึงเป็นภาพสะท้อนประเทศไทยด้วย มองว่าปีหน้าปีนี้ดีกว่าปี 2569 ขออภัยปีนี้เนี่ยครับคิดว่าแนวโน้มน่าจะเป็นอย่างไรก่อน
2569ใช่ไหมคะ
ส่งมาใช่ค่ะสองปีนี้ค่ะ
ครับผม
มา ปีนี้ค่ะปี2000ปีนี้2568หรือยังไง
ไม่ ไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดเท่านี้ออกผมตัดเท่านี้ออกผมลืมบอกไปเพราะว่าตอนนี้จะเป็นตอนที่ออกอากาศวันที่5มกราคมวันที่
อาจารย์งง
2569 ใช่ค่ะ
ไหนวันอาทิตย์ที่4มกราคม 4มกราคมโทษทีผมลืมบอกท่านรองไปเลยไม่ได้เตรียมกัน
โอเค ค่ะ
<laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดเท่านี้ออกไปอีกใหม่
เอาใหม่
งั้นผม จบที่คำถามผมท่านรองเชิญเลยครับ
ค่ะก็ปี 2519เนี่ยก็คิดว่า เราน่าจะเริ่มต้นปีด้วยดีเนาะปีนี้เนี่ย หลายหลายสัญญาณนะคะตัวหลายๆปัจจัยต่างๆที่เราเห็นมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยมันยังต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้นะคะเราก็เลยคิดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะสดใสแน่นอนรวมถึงอย่างที่บอกว่าทิ้งท้ายไปครั้งที่แล้วว่าเรื่องของเทรนด์ต่างๆที่แนวโน้มเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยนะคะมันก็ดูจะส่องแสงมาที่ประเทศไทยนะไม่ว่าแต่เทรนด์ในเรื่องของ
อืม อืม
wellness tourism เรื่องของ longevity ต่างๆนะคะเรื่อง
อืม
อืม
ของตัว ไอ้นั่นอีกอะไรนะ digital nomad นะคะก็คือตัวนักท่อง
อืม
โอ้โห
เที่ยว
ใช่ใช่
ที่เดินทางไอ้ที่ทำงานแล้วก็สามารถ
อื
เดินทางไปด้วยแล้วนะคะแล้วก็ตัวที่เป็น
ม
เราเรียกว่าอะไรอะการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะตัว Green Tourism เนี่ยซึ่งประเทศไทยก็สามารถ
support ก็อืม
สนอง เหล่านี้ในเทรนด์เหล่านี้ได้นะคะเราก็เลยคิดว่าประเทศไทยเนี่ยน่าจะดูมีทรายที่ดีนะคะแล้วถามว่าเราตั้งเป้าไว้อย่างไรนะคะก็คือจริงๆ
ค่ะ
เออ
ตัว ปีที่ผ่านมา 2518 เนี่ย ยังไม่ official ที่ ตัวเลขมันยังต้องไป cleansing อะไรต่างๆแต่เราดูแล้วแหละมันก็มาตามแนวโน้มที่เราคาดไว้ทีนี้เรามองว่าในปีต่อไปเนี่ยในปีนี้เนี่ย2519เนี่ยก็ น่าจะอยู่ในคือบวกเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมานะคะก็ เซว่าถ้าดูจำนวนก็อาจจะจำนวนสักประมาณเท่าไหร่อ่ะ3% 4%อะไรเงี้ยพอจะได้
อื ม
พอพูดถึงจำนวนอะไรพูดถึงจำนวนกับรายได้เนี่ยนะคะคือคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะแบบว่า ทำไมหรือไม่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็เหอะก็จะมองว่าทำไมต้องโฟกัสแต่เรื่องจำนวน
อ่าฮะค่ะ
ไม่
เออ
ท่องเที่ยว ไม่โฟกัสที่รายได้เพื่อที่จะให้ได้นักท่องเที่ยวคุณภาพเหมือนหลายๆประเทศในตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องของ
อืม
over tourism อย่างญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ anti
ครับ
มี anti เที่ยวหรืออาจจะสเปนที่เคยเห็นข่าวที่นัก
ใช่ เออบาร์เซโลนานะ
ชาว มา เที่ยวใช่
อืม
ก็ถามว่าทำไมประเทศไทยไม่กลับมาโฟกัสที่ตัวคุณภาพคือเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามา1,000 คนเนาะใช้จ่ายเงิน100 บาทใช่ไหมคะเราก็ได้100,000 บาทเป็นรายได้แต่ในขณะกลับกันถ้าเรามีนักท่องเที่ยวแค่100แต่ใช้จ่ายเงิน1,000เราก็ได้แสนทำไมเราไม่ทำ
อืม
ใช่
กันอะไรอย่างนี้อันนี้ต้องเรียนว่าจริงๆเป้าหมายในระยะยาวของทุกประเทศนะคะก็คือต้องการนักท่องเที่ยวที่เป็นคุณภาพต้องการรายได้จากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั่นแหละนะคะแต่ว่าในระยะทางหนทางที่จะเดินไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราต้องมอง
เออ
ครับ
บริบทรอบตัวเราด้วยในตอนนี้เนี่ยถ้าเราหันไปโฟกัสเฉพาะตัวรายได้ไม่พึ่งพาจำนวนเนี่ยในตอนนี้เรามีโรงแรมตั้งกี่หมื่นแห่งในประเทศไทยนะคะที่ยัง
อืม ค่ะ
อืม
ต้องการนักท่องเที่ยวมา fill in ในทุกๆวันเรายังมี airline เรายังมีร้านอาหารเรายังมีเกษตรกรที่ปลูกพืชผักแล้วก็ส่งให้กับ
อืม
อืม
โรงแรมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ยังไงเราก็ต้อง
โอ้โห
fill in ด้วยตัวจำนวนเพื่อให้ ตัวเศรษฐกิจนี้เนี่ยมันหมุนไปได้ก่อนแล้วคือเอาง่ายๆก็คือเราก็ยังคงต้อง
ครับ
volume แต่เราก็จะ tie in ด้วย volume with value นะคะพยายามใส่อย่างที่บอกไม่ไปว่า ถ้าเรามีสปาเราเพิ่มอะไรตรงไหนได้บ้างนะคะถ้าเรามีชุมชนที่ทอผ้าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยให้นักท่องเที่ยวไปซื้อผ้ากับให้นักท่องเที่ยวไปลงมือทำเองนะแล้วก็ได้working
อืม
ทำคอร์สต่างๆคลาสต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มมูลค่าไปเราก็จะค่อยๆไต่ไปแล้ววันหนึ่งเมื่อเราไม่จำเป็นต้องพึ่งแต่จำนวนแล้วเราสามารถหมายถึงว่าผู้ประกอบการเราก็อยู่ได้ทุกคนก็เศรษฐกิจหมุนเวียนไปได้เราก็ค่อย
อืม
turn กลับไปสู่ นักท่องตัวที่เป็น value นะคะแต่เมื่อกี้วน
ค่ะ
ครับ
กลับมาที่ wellness tourism wellness tourism เนี่ยสามารถดำเนินได้เลย
เออ ครับ
เป็นเราเรียกว่าเป็นอะไรล่ะเป็นตัวที่สร้างรายได้ได้นะคะ
เทรนใหม่นะ ใช่
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยมีสินค้าและบริการ wellness tourism ในตรงนี้เนี่ยเราอาจจะมองคือสมัยก่อนเรามองดูตัวแต่ medical tourism เนาะว่าตัว
ค่ะ
อืม
เที่ยวมาพยาบาลบ้านเรา
รักษาพยาบาลอืม
นักท่องเที่ยวมา มาทำอะไรอะ body check up บ้านเราเพราะว่าอะไร
ค่ะ
ถูกกว่าคุ้มกว่าแล้วก็คุณหมอบ้านเราก็เก่งกว่าบางคนมาผ่าตัดนู่นนี่นั่นบ้านเราบางคนมาทำฟันบ้านเรานะคะมาทำคลอดบ้านเรายังมีเลยสมัยก่อนนะคะ
อืม
มันก็ให้เห็นว่าคุณหมอบ้านเราเนี่ยเก่งวิทยาการทางการแพทย์เนี่ยบ้านเราดีและที่สำคัญคือเรามี
ค่ะ
service แล้วก็คือ ตัว จุดแข็งในเรื่องนี้ก็คือเรามี variety of attraction ซึ่งแบบโอเคเขาก็ไม่ได้มาพอเขามาเสร็จเขาก็อยู่โรงพยาบาลญาติโยมก็มาญาติโยมก็ไป
เออ
<laughs>
ใช่ป่ะไปเที่ยวนู่นนี่นั่นไปแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีจุดแข็งที่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือว่า ตัว wellness tourism wellness tourism ในตัวนี้ก็คือตัว prevent คือยังไม่เกิดยังไม่ป่วยเอางี้ยังไม่ป่วยแต่ก็
มาตรวจ
คือป้องกันการป่วยเพื่อ
อืม
ให้มีชีวิตที่ยืนยาวต่อไปได้เมื่อวันก่อนมีคุณหมอมาบรรยายที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอะนะคะให้พนักงานเพราะตอนนี้ททท.กำลังจะโฟกัสไปที่
ค่ะ
wellness tourism เราก็อยากให้พนักงานเนี่ยได้
อืม
มีความรู้ในเรื่องนี้ก็มองว่ามันไม่ใช่แค่สุขกายแต่มันต้องสุขใจแล้วยิ่งกว่านั้นก็คือต้องสุขจิตด้วยนะคะ
<laughs>
สุขใจก็ ความสุขนอนหลับใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วสุขจิตก็คือกลับมาที่ตัว คำสอนของพระพุทธเจ้าบ้านเราก็คือไม่ happy มากไปถ้ามันจะ
อืม
โด่งมันอาจจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรฮอร์โมนอะไรบางตัวที่ขึ้นสูงเกินไปหรืออะไรเงี้ยนะคะซึ่งในสิ่งเหล่านี้เนี่ยประเทศไทยเรามีความพร้อมในการให้บริการหรือถ้า
อื ม
อืม
เอาไอ้ตัว prevent ตัวแรกสุขกายก่อน ตรวจหา คือคนสมัยนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร คนรุ่นใหม่เนี่ยพอมีเงินเนี่ยเขา มีเงินเยอะๆอะเนาะเขาไม่ต้องเขายังไงอะเขาแบรนด์เนมก็มีแล้วรถก็มีบ้านก็มีคือไม่รู้จะอวดอะไรละอวดสุขภาพ
อืม
กายของตัวเองที่แข็ง
ใช่
โอ
แรงทีนี้
้
สุขภาพกายของตัวเองที่แข็งแรงคืออะไรล่ะเอาไปตรวจซิ มี body เนี่ยมีไขมันเท่าไหร่ไขมันอยู่ตรงนี้หรือนอนหลับไหมนะคะแล้ว
อืม
growth hormone ดีหรือเปล่าหรืออะไรหลายๆซึ่งบ้านเราเนี่ยตรวจได้นะคะแล้วมันมี scientific proof บอก
อื ม
อืม
ได้นะคะแล้วก็จะมีจัดสรรให้วิตามินให้อันยานี่เหมาะสำหรับคุณกลับไป3เดือนกลับมาใหม่อ่ะมาตรวจ
อืม
อื
สแกนใหม่ดูซิปรากฏว่า
ม
เอาไขมันตรงนี้ลดหรือว่าไอ้ค่าตรงนี้เนี่ยมัน อะไรอะเพิ่มขึ้นค่าดีเพิ่มขึ้นค่าไม่ดีลดลงอะไรอย่างเงี้ยพอมันพูฟได้อย่างเงี้ยเขาก็มาอีกนะคะซึ่งค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยขอบอกว่า แพงมากเพราะฉะนั้นเทียบ
เยอะมาก
กับสมมุติว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาประเทศไทยต่อทริปหนึ่งเนี่ยใช้เงินประมาณ5-6 หมื่นถ้าเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยใช้เงินเป็นแสนนะคะอันนี้แค่กายนะยังมีใจที่บ้านเรามีความพร้อมแล้วบ้านเรามีสปานะบ้านเรามีนวดนะบ้าน้เรามี
อืม ครับ โอ
โอ้
อะไรต่างๆเนี่ย
โอ้คุณตี
แล้วมันทำให้นอนหลับฝัน
ถ้าลอง ใช่
คะ
ถ้าลองค่ะขอจริงๆอยากจะบอกคุณตีว่าจริงๆไอ้ตัวตรงนี้เนี่ยทางททมองถ้าลองมองยังไงคะเพราะว่าตอนนี้ตลาดระยะใกล้เนี่ยคนจีนเอยหรือ South East อะไรต่างๆ Southeast Asia แล้วก็จะมีกลุ่มของอาหรับ ตรงส่วนนี้เนี่ย เป็นอะไรที่เขา มีแยกย่อยไหมคะกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าจำนวนที่เราเห็นและว่ามาแน่ๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราต้องตอบคำถามกับผู้ประกอบการว่าบางคนที่ตั้งคำถามกับตัวเองมา 2-3 ปีแล้วก็ยังรอคอยอยู่กับตลาดระยะใกล้เนี่ยที่ทำเงินให้เราได้เร็วมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกตรงส่วนนี้เนี่ยปี 2569 เนี่ยมันจะมีความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองไหมคะ
คือถ้าให้มองได้ เราก็ต้องมองว่ามันมีความมีแนวโน้มที่มันจะมีการเจริญเติบโตอย่างที่บอกมันอาจจะไม่ได้เติบโตอย่างหวือหวาเพราะว่าปัจจัยหลายๆอย่างมันยังคงอยู่ที่สำคัญคือเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจโลกเนี่ย
อืม
เห็นแล้วล่ะไม่ว่าใครที่ไหนในโลกนี้เนี่ยที่คาดการณ์เนี่ยยังไงเศรษฐกิจโลกก็ไม่ได้โตมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเรื่องของ การเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งมันเป็นปัจจัยที่ 5 ก็จริงนะคะของคนในการดำรงชีวิตอยู่เนี่ยแต่ว่ามันก็ต้องมีตังในกระเป๋าไหมถึงจะสามารถเดินทางได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือ volume เราก็ยังทำแต่ตัว volume ตัว mass tourism ตัวนักท่องเที่ยวที่ยังไงก็จะต้องไหลเข้ามาตัวทั่วไปอ่ะไอ้นั่นก็ยังทำที่เป็น leisure ก็ทำแต่
อืม
อืม
with value ด้วยค่ะด้วยการที่มาทำตัว wellness tourism wellness tourism อาจจะไม่ได้ในมันจะมีในบางตลาดใช่ไหมคะอย่างเช่นเมื่อกี้ที่พูดถึงก็คือMiddle
ค่ะ
East แน่นอนมีจีนมีญี่ปุ่นมีหรือในบางชาติในอาเซียนประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เองก็มีกลุ่มนี้ทีนี้ถามว่าในพวกเนี้ย
อืม
มันก็จะอยู่ เขาเรียกว่าอะไรพีระมิดสามเหลี่ยมกลางๆถึงบนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นซึ่ง size market size ก็จะอาจจะไม่ได้เยอะแต่อย่างที่บอกไงคะว่าเราจะเอา100คนเพื่อจ่ายเงิน1,000 บาทเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้
อืม
คือกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะ
อื
อื
มโอ้ก็ถือได้ว่า
ม
เห็นภาพเลยเมื่อสักครู่นี้ท่านรองกำลังอธิบายถึง wellness อยู่เนี่ย
ใช่
wellness นั่นคือคำตอบเรื่องของการที่เราจะเติมเต็มนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพกลุ่มคุณค่ากลุ่มมูลค่าสูงเนาะแล้วเมื่อกี้พูดถึงศักยภาพด้านกายแล้วใจ แล้วก็รวมถึงจิตด้วยเลยนะฮะโอ้เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเทรนด์ใหม่เลยเนาะในท้ายนี้ก็เลยจะให้ท่านรองเนี่ย สรุปภาพรวมของเทรนด์ฉากทัศน์ใหม่ๆของการท่องเที่ยวในเมืองไทยที่จะต้องรับมือกับต่างชาติเนี่ยนะครับต่อไปนี่จะไม่ใช่แค่มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ต่อไปจะไม่ใช่แค่ backpacker ละ มันจะมีอะไรที่มัน ฉูดฉาดขึ้นมาอีกอย่างเช่นเรื่องของ wellness เนี่ยแค่ฟังแค่นี้มันก็เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่มันค่อนข้างพลิกโฉมแล้วนะ มันผนวกการท่องเที่ยวผนวกการใช้จ่ายในประเทศได้พอสมควรเลย ตรงนี้มันจะมีฉากทัศน์แบบไหนที่คิดว่าน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คนไทยต้องจับตามองบ้างครับ
อืม
ถ้ามองตัวเทรนด์เนี่ยเมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะคะ wellness tourism เนี่ยมาแน่ๆนะคะ
ค่ะ
gastronomy เนี่ยมาอยู่แล้ว gastronomy เนี่ยมาตอน
ค่ะ
อืม
โควิดเนาะแล้วก็ได้รับความสนใจมากอ่ะก็บ้านเราก็มีความพร้อมตรงนั้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวที่เป็น
ครับ
digital nomad ก็มาแน่นอนตอนนี้
อืม
โอ้โห
หลายๆหลายที่เนี่ยหลายๆบริษัทเอาในประเทศไทยเองก็เหอะก็มีหลายๆที่ที่แบบว่าโอเค
อืม ครับ
สัปดาห์หนึ่งนะคะไฮบริดอยู่บ้านทำงาน2วันหรือว่าให้ไปทำงานที่อื่นหรืออะไรได้ซึ่ง
อืม
มันไม่ได้มีแค่ประเทศเราเนาะประเทศหลายๆประเทศเลยญี่ปุ่นเนี่ยเขามี Teleworker Association ก็คือให้ทำงานที่บ้านหรือให้ทำงานทางไกลส่งงานได้แล้วถ้าเราไปดูสิ่งเหล่านี้ในหลายๆเมืองเนาะเชียงใหม่นะคะภูเก็ตกระบี่เนี่ยมีตัวที่เรามีคนที่เราเรียกว่า
โอ้โห
digital nomad ซึ่งตรงนี้รัฐบาลส่งเสริมด้วยแล้วก็มีวีซ่าสำหรับ
วีซ่า
กลุ่มที่เราเรียกว่า DTV ตรงนี้ด้วยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่า
อืม
หรือ Wi-Fi ต้องแรงๆ แน่นๆเนี่ยถ้ามีตรงนี้เหมาะสำหรับกลุ่มนี้ที่ทำงานนะคะอันนี้ก็เป็นกลุ่มเป็น segment ที่สำคัญ Sport Tourism อีกเช่นกันเพราะว่า Sport Tourism เนี่ยก็จะใช้จ่ายเงินค่อนข้างดีแล้วก็ประเทศไทยเรามีมาราธอนมีกอล์ฟเนาะมี MotoGP
โอ้ ครับ อื ม
หลายอันที่ นักท่องเที่ยวสามารถกลุ่มนี้เนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆ trail ที่ เชียงใหม่เพิ่งจัดที่การกีฬาร่วมกับททแล้วก็โฮก้าจัดไปที่เชียงใหม่
ครับ
UTMB นะคะมีคนเกือบหมื่นนะคะมีคนเกือบหมื่นมาจาก 80 ประเทศหมายถึงว่าเกือบหมื่นนี่คือเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะมาจาก
อืม โอ้โห
80 ประเทศแล้วคนวิ่งเนี่ย
ครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะตรงนี้ก็เป็น sport tourism ซึ่งตอนนี้เรามีซีเกมอยู่ด้วยเนาะประเทศไทยเราก็เป็น
ค่ะ
ใช่
ตัว destination ของ sport tourism ทีนี้ถ้ามองของตลาดระยะใกล้อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือ อันนี้ถ้ามองในกลุ่มเรื่องเทรนด์นะคะระยะใกล้อีกอันหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่า
ค่ะ
gig tripping นะคะ
อื ม
gig tripping
อืม
พวกจัดอย่างเงี้ยคุณตีพี่สุดพวกจัดคอนเสิร์ตพวกจัดแฟนคลับ
อ๋อ
โอ้
โอเคค่ะ
นะคะ เราจะเห็นว่าพวกนี้จะมีการเดินทางมาในการจัดคอนเสิร์ตระดับใหญ่นะคะใหญ่เรียกว่าใหญ่อะอย่างเช่นแบล็คพิงค์ล่าสุดที่มาเนี่ยนะคะก็คือสัดส่วนเนี่ย30-40%เนี่ยแน่นอนมาเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะเผลอๆบางคอนเสิร์ต
อืม ค่ะ
อืม
50%ด้วยซ้ำนะคะที่มาจากต่างชาติที่เหลือเป็นภายในประเทศที่เดินทางนะคะแต่ถ้าเป็นแฟนคลับเขาเรียกว่าอะไร
อืม
fan meet อ่ะ fan meet เนี่ย
โอ้
ใช่
30% 40%เหมือนกันที่มาจากเราเห็นบางทีเราสนับสนุนคือบาง fan meet เนี่ยก็อยากจะมาจัดที่เมืองไทยเนาะเพราะว่าแฟนคลับเยอะหรือบาง fan meet เนี่ยไปจัดในบางประเทศไม่ได้เนาะก็มาจัดที่เมืองไทยเพราะเมืองไทยมีความ open มีความอิสระเสรีอะไรเงี้ยเนี่ยนะคะ
ผู้ฟังครับนั่นก็คือรองผู้ว่าการด้านการตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภัทรอนงค์ ณ เชียงใหม่นะครับก็ได้รับฟังกันไปแล้วว่าการท่องเที่ยวไทยนั้นมีสีสันเพียงใด ในส่วนของการรับเอานักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาปีนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่เราสามารถที่จะเรียกคืน Legacy นะครับของไทยแม้จะมีคู่แข่งเพิ่มมากขึ้นก็ตามทีแต่ว่าด้วยความเอาจริงเอาจังของททท.และด้วยความร่วมไม้ร่วมมือจากคนไทยเองนะครับรวมถึงศักยภาพด้านการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นจากผู้ประกอบการการท่องเที่ยวของไทยที่ทำให้รูปโฉมใหม่ๆเกิดขึ้น ทำให้ไทยนั้นเป็นเป้าหมายการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งปีนี้น่าจะเป็นปี ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าตัวเลขจะถึง40ล้านหรือไม่แต่ว่าในเอเชียและแปซิฟิกเนี่ยถือได้ว่าเป็นภูมิภาคสำคัญและน่าจะเป็นภูมิภาคที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้เลยล่ะครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของเราในวันนี้ผมวรรณชัยจิตติวงศ์และก็พิสุทธิ์วาทินีห้วยแสนลาไปก่อนสวัสดีครับ
คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรง กับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการทอล์คกันซันเดย์ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม สวท FM 105 MHz